มาถึงเรื่องต่อไปครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแชร์ลง Facebook Profile ของเรานั่นเองนะครับFacebook Profile หรือว่า Profile เรียกได้ทั้งสองอย่างเลยนะ Facebook ของเรานะครับ เรากำลังจะแชร์เรื่องราวของบริษัท ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทำไมเราต้องแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทลงไป เรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทคือ Lachule Thailand ในเพจของ Lachule Thailand เพราะวันนี้ครับเราต้องร่วมกันสร้างแบรนด์ไปด้วยกัน วันนี้ถ้าเราแชร์เรื่องราวของบริษัท บริษัทเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น คนรู้จัก Lachule มากยิ่งขึ้น คนรู้จักเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของเรามากยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้ partner ทุกๆท่านขายง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เราจะขายง่ายจริงๆนะฮะ ดังนั้นมาเข้าสู่วิธีการแชร์โปรไฟล์กันนะครับเนาะแชร์ลงโปรไฟล์ของเราอ่ะเรามาดูกันครับ นี่ ก่อนอื่นนะฮะ เวลาเราเข้าไปใน Facebook แล้วทุกคนก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของ Facebook Profile นะครับ ให้กดไปที่แว่นขยายเห็นไหมนี่แว่นขยายจะอยู่มุมขวามือนี่โค้ชขยายให้ฟังไอ้ขยายให้ดูไม่ใช่ขยายให้ฟังสิแว่นขยายตรงนี้ครับอ่ะพอกดไปที่แว่นขยายเสร็จปุ๊บแล้วนะครับ สิ่งที่จะเห็นคือให้คุณพิมพ์คำว่า Lachule Thailand ภาษาอังกฤษนะครับ Lachule แล้วก็วรรค Thailand Thailand นะครับ พิมพ์คำว่า Lachule Thailand นะครับเพราะว่าเรากำลังจะเอาเรื่องราวของบริษัทของเรานะฮะไปแชร์ในโปรไฟล์ของเรา เพราะว่าการแชร์ลงไปในโปรไฟล์ของเรา มันอีกได้อีกเขาเรียกว่าได้คุณประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งคือ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราเองได้นะครับ มาทีนี้พอเราเข้าไปใน Lachule Thailand แล้วนะครับ คุณจะเห็นหน้านี้ฮะ เป็นโลโก้ของเรานะครับ สีแดงนะครับ Lachule กดเข้าไปนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนี่ตรงนิ้วโป้งตรงนี้โค้ชดูนิดนึงนะ ตรงนิ้วโป้งตรงนี้เห็นป่ะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสีฟ้าแสดงว่าคุณยังไม่ได้กดติดตามครับ ดังนั้นทำอะไรยังไงต้องทำยังไงครับโค้ชก็กดลงไปให้เป็นสีฟ้า เป็นปุ่มสีฟ้าปุ๊บแสดงว่าตอนนี้คุณติดตามเพจของ Lachule Thailand เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่านี่คือเพจที่จะทำให้คุณได้ข้อมูล ได้คอนเทนต์เอาไปปรับใช้ในร้านค้าของคุณได้นะจ๊ะ partner ทุกคนมา ต่อไป พอเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะพามาที่เพจของ Lachule Thailand นะครับ พอเจอเพจ Lachule Thailand นะครับ เลื่อนขึ้นไปเลยครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเพื่อช้อปปิ้งเนื้อหา ฟังดีๆนะจ๊ะ เลื่อนขึ้นเพื่อช้อปปิ้งเนื้อหาที่เราคิดว่าเอ้ยเนื้อหานี้เราชอบ เนื้อหานี้มันใช่ เนื้อหานี้ตอบโจทย์เรื่องราวของคนเป็นฝ้าที่เรากำลังตามล่าหาเนื้อหาอยู่ ก็แชร์เรื่องราวนั้นลงไปใน Facebook Profile ของเราก่อนนะ อันนี้คือ Facebook Profile ก่อนนะอ่ะพอเราเลื่อนเสร็จปุ๊บ บังเอิญว่าโค้ชไปเจอภาพภาพหนึ่งแล้วโค้ชชอบมากเลยภาพนี้นะฮะ เป็นภาพ Booster Bright Box Set นะครับ ชอบมากเลย พอชอบปุ๊บนะฮะ คุณดูภายใต้ภาพครับ จะมีคำว่าแชร์นะครับ จะมีคำว่าแชร์ แล้วก็มีลูกศรให้เราแชร์ออกไปนะครับ นี่ เรากดที่คำว่าแชร์เลยนะฮะ ทุกคนลองทำนะจ๊ะ กดที่คำว่าแชร์ พอกดที่คำว่าแชร์ปุ๊บนะฮะ เขาจะมีช่องว่างนะ บางคนแบบแชร์ปุ๊บแชร์เลยคำว่าแชร์เลยเนี่ยโค้ชแนะนำนี่คือเทคนิคเลยนะครับ ถ้าเราเข้ามาแชร์ของบริษัท แล้วเราแชร์เลยเนี่ย reach อัลกอริทึมของการมองเห็นจะน้อยลง แต่ถ้าเราก่อนแชร์เนี่ยให้เรามีการพิมพ์ข้อความสัก 2-3 บรรทัดหรือ 1 บรรทัดอะไรก็ให้พิมพ์ข้อความลงไปครับ มันจะเพิ่ม reach ของการมองเห็นให้กับร้านค้าของเราได้จำไว้นะ อย่าแชร์เลยแบบทันทีทันใด ให้พิมพ์เนื้อหาให้พิมพ์ข้อความก่อน เพื่อให้ร้านค้าของเราเนี่ยมีโอกาสเปิดเขาเรียกเปิดรับการมองเห็นของเราให้กับลูกค้าของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นในช่องว่างตรงนี้โค้ชแนะนำว่าเราควรจะต้องพิมพ์รายละเอียดลงไปนะจ๊ะอ่ะ มาโค้ชก็จะพิมพ์รายละเอียดเลยเมื่อกี้ที่บอกไปรักษาฝ้าเหมือนได้ชีวิตใหม่เนี่ยโค้ชก็เริ่มพิมพ์รายละเอียดลงไปในนี้ เราพิมพ์รายละเอียดลงไปเสร็จแล้ว ถ้าถามโค้ชนะครับ คุณครับ พิมพ์ประมาณบรรทัด 2 บรรทัดก็ได้ หรือถ้าเรามีแบบคอนเทนต์ที่ดีๆ เราจะพิมพ์ 30 บรรทัด อันนี้แล้วแต่เราเลย เราจะพิมพ์กี่บรรทัดก็พิมพ์ได้ พอพิมพ์เสร็จแล้วก่อนแชร์เลย ตรวจทานความถูกต้องนิดนึงครับ เพราะเขาก็สื่อถึงในเรื่องของความเป็นมืออาชีพของเรา ความเขาเรียกว่าความเชื่อมั่นของเราเช่นกันดังนั้น ก่อนแชร์ก็ตรวจดูโอ๊ยชอช้างถูกไหมมีไหมโทค่ะค่ะ อะไรเป็นไงจะนักค่ะจะนักค่ะอะไรอย่างเงี้ยงงไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ออกเสียงต่ำนี่ให้เป็นโบนัสนะครับ อย่าลืมติดต่อนะคะนะคะไม่มีไม้เอกนะคะ สวัสดีค่ะค่ะก็มีไม้เอกคืออะไรที่กดเสียงต่ำมันจะมีไม้เอกให้คิดอย่างนี้ว่าไอ้ไม้เอกที่ มันอยู่บนคอควายมันคือการกดเสียงให้มันต่ำลง สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ได้นะคะอันนี้คนละแบบกันดังนั้นค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็ไม่มีไม้เอกสวัสดีค่ะ แต่สวัสดีค่ะไม่มีใครใช้เข้าใจปะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่มีไม้เอกนี่เราสอนภาษาไทยกันใช่ไหม <laughs> จริงๆมันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆตรงนี้มันก็แบบว่าแสดงถึงความเป็นมืออาชีพด้วยนะ แสดงถึงความน่าเชื่อถือด้วย ดังนั้น พอเรารู้เรื่องนี้แล้วนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ กดแชร์เลยแชร์เลย แชร์วันนี้นะจ๊ะอย่าแชร์ชาติหน้าแชร์ชาตินี้ แชร์ตอนนี้เลยอ่ะแชร์ <laughs> นะแชร์เลยครับอ่ะพอแชร์ปุ๊บนี่ครับ เราก็กลับไปดูใน Facebook ของเราก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย รักษาฝ้าเต้นนี่คือการแชร์เรียบร้อยแล้ว แล้วสิ่งสำคัญทุกคนเห็นไหมครับ นี่มันจะขึ้นนี่ครับ Lachule Thailand นี่แหละครับมันคือการสร้าง มันนี่แหละครับมันคือการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราเอง เพราะตัวเราเองมีแบรนด์คอยสนับสนุน แบรนด์ของตัวคุณก็คือราชูเล่ที่คอยสนับสนุนคุณให้เป็นที่รู้จัก วันนี้ครับคอนเซปต์ของการสร้างแบรนด์มันไม่มีอะไรมากคือ ตัวเราเองยังไม่เป็นที่รู้จักไม่เป็นไร แต่วันนี้เราต้องไปอยู่กับแบรนด์ที่เป็นที่รู้จัก นั่นคือลาชูเล่พอเราแชร์แบรนด์ที่เป็นที่รู้จัก เราก็จะเป็นที่รู้จักเหมือนกับแบรนด์ที่เป็นที่รู้จัก get ไหมฮะ ดังนั้นวันนี้ครับเราต้องการให้คนรู้จักเรา เราจึงจะต้องเกาะกระแสแบรนด์ของ Lachule ก่อนในช่วงต้น เพื่อให้คนมารู้จักเราผ่าน Lachule นั่นเองนะฮะพอหลังจากนั้นพอเราทำไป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  การสร้างแบรนด์ของเราก็จะเริ่มชัดขึ้น แบรนด์ตัวตนของเราก็จะเริ่มเด่นขึ้นนั่นเองครับ นี่คือการแชร์เรื่องราวของคอนเทนต์นะครับหรือว่าเรื่องราวของสิ่งที่เราอยากจะเล่าเนี่ยลงมาใน Facebook โปรไฟล์ของเรานั่นเองนะฮะตอนนี้เราจะเข้าสู่เรื่องราวของการแชร์ลงเพจแล้วนะครับเพจคือร้านค้าหลักนั่นเองนะฮะ โค้ชแนะนำว่าจริง ๆ แล้วการแชร์ลงเพจกับการแชร์ลงเฟซเนี่ย เข้าเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเขียนคอนเทนต์เวลาเขียนการโพสต์เนี่ยอย่าก๊อปปี้นะจ๊ะที่รักคือให้เขียน 2 แบบ 2 สไตล์เลยนะฮะ เขียน 2 แบบ 2 สไตล์อ่ะเรามาดูการแชร์ลงเพจครับ สมมุติว่าเหมือนกันฮะเมื่อกี้เราเข้าช่องทางเดียวกันถูกไหมครับ เข้าไปที่ Lachule Thailand แล้วปรากฏว่าโค้ชชอบมากเลยเรื่องของคอนเทนต์ของฝ้า เพราะมันเป็นเรื่องที่เรากำลังขายประเด็นนี้ เรากำลังออกมาช่วยคนแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฝ้าอยู่แล้วถูกไหมฮะโค้ชชอบภาพนี้โค้ชก็ต้องการแชร์ภาพนี้เห็นไหมแชร์ด้านล่างเนี่ยเราก็กดที่คำว่าแชร์เห็นไหมนี่เนี่ยมาเนี่ยที่คำว่าแชร์ตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับพอเรากดที่คำว่าแชร์ปุ๊บ อย่าเพิ่งแชร์ทันทีนะจ๊ะไอ้นี้ต้องมีสตินิดนึง อย่าเพิ่งเขียนทันทีก็ได้นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะนี่โค้ชดอกจันให้ตรงนี้ฮะนี่ 2 ดอกจันเลย แชร์ไปยังเพจ และหลายๆ คนมี 2 เพจ 3 เพจ 4 เพจนะครับ ก่อนแชร์ไปยังเพจไหนตั้งสตินิดนึงว่าเราแชร์ถูกเพจหรือเปล่านะครับอ่ะพอกดแชร์ไปยังเพจปุ๊บนี่ครับ เราเลือกเลยอย่างที่บอกเมื่อกี้โค้ชมี 4-5 เพจตอนนี้เพจแม่ค้าผู้น่ารักมัทุปยาตนู่นนี่นั่น ฝ้าจางลงใน 30 วันอันนี้โค้ชก็แชร์ลงไปในเพจของฝ้าจางลงใน 30 วันนะครับ เลือกเพจนี้ครับพอเลือกเพจนี้ปุ๊บแชร์เลย พอกดแชร์ไปยังเพจปุ๊บ มาเขียนข้อความที่เราต้องการนะครับนี่ใครกลุ้มใจเรื่องฝ้าลองอ่านดูแล้วจะรู้วิธีป้องกันเห็นไหมฮะนี่นี่นี่ที่โค้ชเขียนไว้นะครับพอเราเขียนตรงนั้นเสร็จแล้วคุณเห็นคำว่าเผยแพร่ข้างบนไหมนี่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  พอเราเขียนเสร็จแล้วครับนะฮะเราไปที่คำว่าเผยแพร่นะครับพอไปที่คำว่าเผยแพร่ปุ๊บ โพสต์นี้จะถูกโพสต์ลงไปในเพจของเราทันที โพสต์ที่อยู่ในเพจของ Lachule Thailand จะย้ายโพสต์นี้มาอยู่ที่ร้านค้าของเราในเพจของพวกเราทุกๆคน ของพวกเราทุกๆคนเลยนะครับนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือวิธีการแชร์เรื่องราวของคอนเทนต์จากเพจของ Lachule Thailand ครับมายังโปรไฟล์ส่วนตัวแล้วก็เพจของตัวเราเองนั่นเองครับอ่ะ